กดติดตาม Auto Review Hub ตอนนี้แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ที่ครบถ้วนที่สุด รีวิวรถใหม่ แบบเจาะลึก พร้อมวิเคราะห์ทุกรายละเอียดของรถรุ่นล่าสุดบนท้องตลาดวันนี้เรามาพร้อมการพรีวิวสุดพิเศษกับ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport กระบะสปอร์ตสุดล้ำที่ผสานพลังความแกร่งแบบออฟโรดเข้ากับความหรูหราทันสมัยสไตล์ SUV ระดับพรีเมียมจนกลายเป็นหนึ่งในกระบะที่โดดเด่นที่สุดของปีนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่แบบสปอร์ตดุดันด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัด เส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยว พร้อมซุ้มล้อที่บึกบึนบ่งบอกถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางช่วงล่างสูง และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ช่วยเสริมสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดได้เต็มที่ล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตคู่กับยางอเนกประสงค์เพิ่มทั้งความสวยงามและความสามารถในการยึดเกาะถนนทุกสภาพพื้นผิว ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบให้แรงม้า และแรงบิดมหาศาลตอบสนอง ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และงานบรรทุกหนักจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ของ Mitsubishi ช่วยมอบการยึดเกาะ และการควบคุมที่ยอดเยี่ยมทั้งบนถนนและเส้นทางทุรกันดาร ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและหรูหราเบาะหนังคุณภาพสูงปรับอุ่น และเย็นได้คอนโซล หน้าทันสมัย พร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ และจอสัมผัสระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียม ให้คุณภาพเสียงคมชัดเหมาะสำหรับการเดินทางไกล พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกสบายสูงสุดพื้นที่ เก็บของหลากหลายและเบาะหลังปรับพับได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะทั้งการใช้งานทำงานและเดินทางพักผ่อน ด้านความปลอดภัย มิตซูบิชิจัดเต็ม ด้วยเทคโนโลยี ช่วยขับขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโครงสร้างตัวถังแข็งแรง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ สมรรถนะการขับขี่บนถนนเรียบให้ความนุ่มนวลมั่นคง ช่วงล่างเซ็ตมาอย่างดีซับแรงสั่นสะเทือนอย่างยอดเยี่ยมส่วนการลุยออฟโรดก็ทำได้เต็มพลังด้วย diff lock ล็อกเฟืองท้ายระบบช่วยลงทางชัน และโหมดการขับขี่หลายรูปแบบไม่ว่าจะลากจูง หรือผจญภัยสุดสัปดาห์ก็ทำได้อย่างมั่นใจ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความหรูหรา และความอเนกประสงค์ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการมากกว่ารถทั่วไป กดติดตาม Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวเจาะลึกรถรุ่นใหม่ และเนื้อหาสุดพิเศษจากโลกยานยนต์ เพราะนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของความตื่นเต้นที่เราจะนำมาฝากทุกคน